สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูนัทกันนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการเกิดเสียง เรามาเรียนกันเลยดีไหมคะว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร Let's go!
คือการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆ เมื่อมันสั่นสะเทือน ก็จะให้กำเนิดเสียง ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น ดีด สี ตี เป่า ซึ่งเสียงก็จะต่างกันไปตามวัตถุที่ให้กำเนิดเสียง อย่างเสียงของคนหรือสัตว์ ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอวัยวะในลำคอนั่นเอง
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของวัตถุใช่ไหม ซึ่งความเร็วในการสั่นก็จะทำให้เกิดระดับเสียงที่ต่างกันได้ด้วย ถ้าความเร็วในการสั่นมาก ก็จะทำให้เกิดเสียงแหลมสูง ถ้าความเร็วในการสั่นน้อย ก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มต่ำ วัตถุชนิดเดียวกัน เลยทำให้เกิดเสียงได้หลายเสียงยังไงล่ะ
เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเสียงเกิดจากอะไร วันนี้ครูนัทมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำ ชื่อกิจกรรมก็คือเสียงปริศนา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ ไปกันเลย
ที่จะได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใด ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ที่ห้า ข้อที่หก ที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเสียงปริศนาทำกันได้ไหมคะ วันนี้หมดเวลาของครูนัทแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมทบทวนเรื่องการเกิดเสียงกันด้วยนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ